ในขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดูในส่วนของตัวบทสำรวจของ ดีดี Property นะครับก็เป็นเว็บไซต์ Marketplace ด้านอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังเนี่ยนะครับเขามีการพูดถึงแนวโน้มที่อยู่อาศัยของผู้บริโภคโดยการไปเก็บข้อมูลหลังบ้านนะครับว่าบรรดาผู้บริโภคเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับมีการ search หาข้อมูลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยประเภทไหนบ้างเอามาดูกันอันนี้จะเป็นสิ่งที่กำหนดนะฮะว่าบรรดาผู้ประกอบการเขาจะเทน้ำหนักไปทางไหนด้วยนะครับสัดส่วนร้อยละยี่สิบเอ็ดส่วนใหญ่จะค้นหาบ้านนะฮะที่มีราคา หนึ่งถึงสาม ล้านบาท สัดส่วนร้อยละสี่ราคาขยับขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามถึงห้า ล้านบาทแต่ถามว่ามีคนค้นหามากกว่า สิบห้า ล้านไหมมีแต่ก็สัดส่วนก็อยู่ที่ร้อยละสี่เท่านั้นนะครับ
อืมแล้วก็มีไปจนถึงราคาที่ต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท และสูงที่สุดถึงหลังละ ห้าร้อย ล้านบาท ก็ยังมีนะตลาดนี้แปลว่ายังมีคนสนใจอยู่
โอ้
ซึ่งเป็นสถิติการหาค้นหาบ้านสำหรับปีที่แล้วนะคะ ก็สามารถเอามาเป็นอ้างอิงสำหรับปีนี้ได้สำหรับ Developer หรือนักพัฒนาอสังหานะคะเผื่อเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ และสำหรับบ้านยุคโควิดเขาชอบอะไรกันบ้างคะคุณอีก
โอ้หลายอย่างผมว่าพฤติกรรมของคนเปลี่ยนไปเยอะนะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าเราชอบคอนโดนะฮะเพราะว่ามันสะดวกสบายมันอยู่ในเมืองอะไรต่างๆแต่พอมีโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเปลี่ยนละเพราะว่าอาจจะด้วยวิถีชีวิตของคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนนะเราก็ทำงานที่บ้านมากขึ้นนะครับคุณลูกถ้าบ้านไหนมีลูกเนี่ยก็ต้องเรียนออนไลน์มากขึ้นนั่นแปลว่าทุกคนเนี่ยต้องการพื้นที่เป็นของตัวเอง
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นคุณยูไม่รู้คุณยูรู้สึกเหมือนกันไหมว่าเหมือนพอสมมุติว่าเราเราอยู่ที่บ้านนานๆเนี่ยนะฮะแล้วเราไม่ได้มีสเปซสมมุติเราไม่ได้มีที่ว่างเลยเนี่ยบางทีมันรู้สึกเออมันเครียดมันอึดอัดถูกไหมฮะ
เครียด อืมคือเป็นไปได้ว่าแนวราบอาจจะเป็นโอกาสสำหรับปีนี้ไหม
อ่า
เพราะว่าพฤติกรรมของคนเนี่ย
ครับ
work from home มากขึ้นนะคะ แล้วก็จากที่อยู่ในเมืองกระจุกกันในเมืองก็อยากจะอยู่ไกลมากขึ้น มีความเป็นไปได้นะคะ
ใช่ครับ อ่าจริงๆมาสักสองปีละนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือบรรดาผู้ประกอบการเนี่ยเขาเริ่มมีการปรับตัวบางส่วนก็ยังเชื่อว่าแนวราบยังมาอยู่ปีนี้เราเลยเห็นการเปิดตัวโครงการใหม่ๆเน้นไปทางแนวราบแต่บางเจ้าเขาคิดสวนทางเขาบอกว่าเอาก็ในเมื่อทุกคนเป็นแนวราบงั้นฉันกลับมาที่คอนโดมีแล้วนะฮะ
อืม ฉันจะไปแนวดิ่ง <laughs> มีไหมคะ
มาแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
อ่ามาดูกันการจาก ดีดี Property เหมือนเดิมคุณผู้ชมคะ บ้านยุคโควิดเขา search หาอะไรกันบ้างนะคะ เขาบอกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เขาต้องการห้องนอนนะคะ สองห้องนอนอ่าแล้วก็ร้อยละสี่สิบเก้านะคะ ต้องการสองห้องน้ำเอ๊ะมันเขาส่วนใหญ่เขาชอบเขามองห้องน้ำเป็นหลักมากกว่าเหรอคุณอีก
อ่าจริงๆผมว่าต้องการพื้นที่นะผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่าเพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเราอยู่ที่บ้านกันสมมติสมาชิกในครอบครัวอย่างน้อยๆนะผมว่าก็ต้องมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกสามคนนะถ้ามีห้องน้ำเดียวเนี่ยผมว่าก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
อืม ไม่ต้องแย่งกันไง
ต้องมันอาจจะแย่งกันไงถูกไหมฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับร้อยละหกสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการพร้อมที่จะเข้าอยู่เลยคือคนที่เขาพอที่จะมีกำลังซื้อหรืออาจจะไปขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินถ้าผ่านเนี่ยนะฮะเขาคืออยากจะเห็นบ้านที่มันแล้วเสร็จเลยนะครับไม่ใช่ว่าซื้อไปปั๊บเหมือนเมื่อก่อนมันจะมียุคหนึ่งที่ซื้อแล้วซื้อเหมือนซื้อกระดาษที่เราต้องไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าสองปีสามปีเดี๋ยวคอนโดจะเสร็จ
ซื้อใบจอง อืม
อ่าซึ่งหลายคนก็บอกว่าไอ้ยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคของผู้ซื้ออย่างพวกเรานะ
ค่ะ
สำหรับคนที่มีตังค์แล้วก็คนที่โอ้โหเหมือนกับว่าพอเห็นทำเลนี้ชอบอะสามารถที่จะซื้อได้เพราะว่าผู้ประกอบการคงต้องง้อเราอะยุคนี้นะ
อืม
อ่าเขายังต้องแบบ
ยุคโควิดเนี่ยเขาก็ลดแลกแจกแถมกันเยอะคุณผู้ชม
อืม ใช่
โดยเฉพาะปีที่แล้วนะคะ ราคาคอนโดเนี่ยถูกมาก ถ้าใครซื้อเก็บปีนี้ไว้เนี่ย เมื่อปีที่แล้วไว้แล้วมาขายปีนี้อาจจะกำไรก็ได้นะ
ครับอ่าก็ต้องติดตามกันนะครับในขณะที่บรรดาผู้ประกอบการที่เมื่อสักครู่นี้ผมเกริ่นเอาไว้นะครับบางเจ้าเนี่ยเขาเริ่มคิดสวนทางเพราะว่า
อืมนะคะ ค่ะ
ในมุมของแนวราบใช่ครับเทรนด์มันมาแนวโน้มมันมาแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีกำลังซื้อสามารถซื้อแนวราบได้นะ คือแนวราบอาจจะคิดว่าเอ้ยราคามันไม่น่าจะแพงใช่ครับไอ้ตัวที่ไม่แพงมันอยู่ชานเมืองไง นะฮะไอ้ตอนที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยตอนช่วงที่จราจรมันไม่ได้รถมันไม่ได้ติดเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมนะผมว่าคนที่อยู่ชานเมืองบางทีเราอาจจะต้องคิดว่าเฮ้ยงั้นฉันกลับเข้ามาอยู่ในเมืองอาจจะเป็นห้องเล็กๆคอนโดได้ไหมแล้วแต่กระเป๋าตังค์เงินในกระเป๋าว่ามีมากน้อยแค่ไหนคือถ้ามีตังค์มากโอเคก็อาจจะซื้อบ้านที่อยู่ในเมืองก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
นะแต่ถ้าคนพูดถึงโดยภาพรวมๆเนี่ยนะครับกำลังซื้อของเราในยุคนี้เนี่ยมันลด
อืม
งั้นแปลว่าหลายคนอาจจะบอกว่าโอเคช่วงนี้สนใจแนวราบนะแต่ถ้าเป็นไปได้พอรถมันกลับมาติดแล้วฉันขออยู่ในเมืองแล้วกันคอนโด้เล็กๆก็เอาอ่ะ
โอ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นมันมีสองตลาดนะเราต้องดูให้ดี
ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อมูลที่น่าสนใจจากผลสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคต่อสภาพตลาดอสังหาริมทรัพย์ของ ดีดี Property เนี่ยเขาบอกว่านอกจากความต้องการการซื้อ แล้วยังมีเทรนด์การเช่าด้วย เพราะว่าตอนนี้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงปีที่ผ่านมาสงครามราคาจากผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ กลายเป็นโอกาสทองของผู้ซื้อเหมือนที่คุณอีกบอกเลย หรือนักลงทุนที่มีความพร้อมก็มาซื้อเก็งกำไรหรือปล่อยเช่าก็ได้นะคะ มากกว่าครึ่งของผู้เช่าหรือร้อยละห้าสิบสี่วางแผนจะซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองภายใน ห้า ปีข้างหน้า ขณะที่ร้อยละยี่สิบเก้าบอกอย่างนี้ค่ะ ยังไม่ชัดเจนว่าจะเช่าเป็นระยะเวลายาวนานเท่าไหร่ ผู้เช่าส่วนใหญ่หนึ่งในสามค้นหาบ้านเช่า ระดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าผู้บริโภคบางส่วนยังมองว่าเทรนด์การเช่าแทนการซื้อเนี่ยเป็นทางเลือกระยะสั้นที่น่าสนใจค่ะ
อืมครับคนรุ่นใหม่ก็จะชอบการเช่ามากกว่าคนรุ่นเก่านะครับ